น้องสิพาไอ้ละละ จริง ลูกอะไรนะ กระดิ่งดิ สวัสดีค่ะเดินไปสวัสดีค่ะก่อน ค่ะ ไปไปไปทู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  อืม อืม มันเหมือนแล้ว มันเอาไปเสี่ยงก่อน เอาไปท่ายาไป ไปท่าแก้มยาเด้อ ทูทูกันกันอายายาก้มหน้ามา
หัว นานี่ไหมตาแก้มอยู่ ทำไม
เออเออเอาไป โอ้ยอาทาให้หน่อยค่ะ อืม เอออยู่ว่าเอออีหยัง เอาพี่พ่อยร้อยมึงมาไทยตัวแม่นกลางปีกกลางปีก จริง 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 โอเค ผม ผม แหม เดี๋ยวถามแม่แล้วอันนี้แพมเพิร์ดล้างข้าวนึงเอาไป อย่ามันโต นี่จกใส่ลิ้นจนว่าออก อืม ฮึ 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 พิษไปเอาเป็ดมาไปเอาเป็ดมาให้พี่มัดไป พี่มัดปิดปีบให้
ลูกมาเลยน้ำลูกเลยเหรอ ไปไป ไปไป
เนี่ย
ไปแล้วย่าไปแล้ว
ผมเป็นเกย์โกโตอยู่
เสียงอะไรไม่รู้เขาหาเสียงอะไรไม่รู้
ไอ้เจ้าเบื้องหน้าน้องเพชร เรื่องเนี้ย
เอสโซโลเหรอ หน้าโซโลเหรอ
ไปก่อนพี่มัดพาคุณย่าไปหาหมอก่อนนะ
ไปหาหมอก่อนนะไปฉีดยาก่อนนะคะ ยาไปฉีดยากันเด้ออีหลาไปฉีดใส่ว่าหรือใส่ฉีดมองเลย
ว่าเห็นเลยแผลแผลอันอันฉีดยา
ไปด้วย
ลงไปเลยเขาเนาะ
ไปนั่งสิ
ไปงวดนี้เว้าน้ำหมอจน
ไหนใครจะไปด้วยยกมือขึ้น
อืมไม่กลัวคุณหมอเลย
ไปเย่มานะแม่ ไปให้คุณย่าอุ้มไปถ้าหนูจะไปกับย่า
หนูเก่งหนูไม่กลัวคุณหมอเลยนะย่า
โอ้ยมาหาเลี้ยงให้กูปวดแขนโอ้ย
ไปไหนไปน้ำเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวใส่ปากเด้อ
เอาใบนัดก็เดี๋ยวมา
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร ไม่เอามาก็ไม่เป็นไร
มามามา
เราจำวันนัดได้
เอาเมีย สิไปนะ
เขาโทรไปหมู่บ้าน
เออไปเดี๋ยวมาหากุญแจรถก่อนนะเอาเอากุญแจรถไปห้องไปใส่วะ
พรุ่งนี้ด้วยนะคะ
อ๋อเห็นแล้วไปจับมันเสียง อ่ะไปรวบผมกันกันไปน้ำ
เดี๋ยว เดี๋ยว
อุ้ยยังเลยมึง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 ตัวยังเลยไปเบิ้งไปเบิ้งเร็ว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 ไปเบิ้งไปเบิ้ง
คนเลยนะ